เป็นการสรุปไลฟ์นะคะ เพราะว่าบอกทุกครั้งค่ะว่าเวลาที่เรามาไลฟ์เสร็จปุ๊บ ไลฟ์จะหายไปเลยค่ะ พอเราไลฟ์เสร็จปุ๊บไลฟ์จะหายไปเลย คุณจะไม่สามารถมาดูย้อนหลังได้นะคะ แต่การที่คุณมาดูไลฟ์สดแบบนี้ คุณจะสามารถได้ตอบโต้ได้เรียนไปด้วยกันได้นะคะ ทีนี้โค้ชจะต้องทำการสรุปไลฟ์นะคะ เพื่อให้ ผู้คนนะคะ คือมีความตั้งใจให้ทุกคนมาเรียนซ้ำได้ประโยชน์ประมาณไหนลืม อยากกลับมาเรียนซ้ำด้วยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะสรุปไลฟ์นะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ เอาละเราจะสรุปไลฟ์นี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ สรุปไลฟ์นี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะคำศัพท์เยอรมันตามอิโมจิ 10 คำวันนี้นะคะคำที่1นะคะ สุนัขหรือหมานะ der Hund นะคะ บนลงล่างนะคะ der Hund der Hund der Hund พูดตาม der Hund der Hund der Hund แปลว่าอะไร สุนัขไม่ต้องเขินนะ พูดตามเลย อันที่2แมวนะคะ แมวนะคะ มีใครเป็นทาสแมวแบบโค้ชบ้างนะคะ die Katze นะคะทุกคน die Katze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  แปลว่าอะไรคะ แมวนั่นเองนะ ข้อที่3นะคะ หนูนะคะ มีแมวแล้วต้องมีหนูนะคะ หนูนะคะ die Maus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  แปลว่าหนูนะคะ die Maus แปลว่าหนูค่ะ อันที่4นะคะ der Affe der Affe der Affe คำว่า der Affe Affe เนี่ยแปลว่า Affe เนี่ยแปลว่าลิงนะคะ der Affe แปลว่าลิงนั่นเองนะคะ ข้อที่5นะคะ das นะคะ ตรงนี้นะ das Kaninchen das Kaninchen das Kaninchen นะคะ das Kaninchen แปลว่า das Kaninchen แปลว่ากระต่ายค่ะ das Kaninchen แปลว่ากระต่ายนะคะ คุณร้านวันเวดดิ้ง at coachrapat นะคะ อ๋อ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนให้ at coachrapat บิดนะคะ at coachrapat บิดมีโชว์ข้างบนนะคะ at coachrapat บิดนะขอบคุณคุณกันนะที่กดติดตามนะคะ สนใจคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอะไรมันทักไลน์ at coachrapat มีคำว่าบิดด้วยนะคะ เราทวนหน้านี้นะคะ der Hund นะคะ der Hund สุนัขหรือหมา die Katze คำที่2คือแมวบนลงแรกนะคะคำที่1 der Hund สุนัขหรือหมา อันที่2 die Katze แมวนะคะ อันที่3 die Maus แปลว่าหนู อันที่4 der Affe แปลว่าลิงนะคะ อันที่5นะคะ das Kaninchen นะคะ das เดี๋ยวโค้ชต้องก้มหัวนะ das Kaninchen das Kaninchen แปลว่ากระต่ายนั่นเองนะคะ นะ ต่อไปนะ ไปต่อนะคะ หน้านี้ค่ะ หมีนะคะ หมี ม้า หมู เสือ แล้วก็ผีเสื้อนะคะ เริ่มที่หมีก่อนนะคะ หมีจะเป็นคำว่า der Bär der Bär der Bär แปลว่าหมี แล้วก็ต่อมา das Pferd das Pferd das Pferd แปลว่าม้า das Pferd แปลว่าม้านะคะ แล้วก็ das Schwein das Schwein das Schwein แปลว่าหมู แล้วก็ der Tiger der Tiger แปลว่าเสือ der Schmetterling der Schmetterling Schmetterling ก็คือผีเสื้อ เราทวนนะคะ der Bär หมีค่ะ das Pferd ม้านะคะ das Schwein หมู Der Tiger เสือนะคะ Der Schmetterling ก็คือผีเสื้อนะคะ นี่คือทั้งหมด 10 คำค่ะ ในไลฟ์นี้นะคะสำหรับคำศัพท์ภาษาเยอรมันตามอิโมจินะคะ ถ้าอยากรู้คำศัพท์อื่นอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีไลฟ์อื่นๆที่เป็นคำศัพท์อื่นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครนะคะสนใจคอร์สเรียนภาษาเยอรมันนะคะ อยากเรียนภาษาเยอรมันกับ coachrapat นะคะ ก็มีคอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันนะคะ30 บทเรียน 1,000 ประโยคเป็นรูปแบบวิดีโอนะคะ เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะคะ ทักไลน์ @coachrapat บิดได้เลยนะคะ หรือใครสนใจที่จะสอบ RI R2 นะคะขอ A1 หรือ R2 นะคะ A1 หรือ A2 นะคะ ก็คือเป็นวัดระดับภาษาเยอรมันนะคะ ก็มีคอร์สเช่นกันนะคะ ทักไลน์ coachrapat บิดนะคะ ราคา 5,900 บาทกับ 6,900 บาทนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรืออยากดูตัวอย่างการสอนมากกว่านี้นะคะ กดติดตาม TikTok coachrapat นะคะ หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มสีแดงก็ได้ coachrapat เหมือนกันนะ มีเป็นร้อยๆคลิปเลยนะคะ ก็มากกว่านี้นะคะ กดติดตาม TikTok coachrapat นะคะ หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มสีแดงก็ได้ coachrapat เหมือนกันนะ มีเป็นร้อยๆคลิปเลยนะคะก็